ไปกันที่นครศรีธรรมราชครับมีผู้ชายคนหนึ่งนอนนิ่งเลยอะไม่รู้เป็นหรือตายนะชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเพราะตอนนี้เนี่ยมันมีโควิดระบาด
ค่ะ
เขาก็กลัวนะสุดท้ายต้องไปเรียกกู้ภัยมานะครับ
ไต้ว่าปลามา
เนี่ยนิ่งนอนแบบเนี้ยนอนสภาพแบบเนี้ย
เออเป็นอะไร
มันเออ
นอนอยู่ริมถนนด้วย คือถ้าปกติก็คงไม่มีใครมานอนตรงนี้หรอกใช่ไหม
ค่ะ
คือชาวบ้านเขาก็สงสัยด้วยหนึ่งแล้วก็กลัวด้วยสองนะครับเป็นชายอายุประมาณ 30-35 ปี
ไหนวะอีก ทำที่ไหนอะ โรงงานเออ
อ่ะขยับนี่
เริ่มแล้วไงตอนแรกเรียกตั้งนานอ่ะไม่ขยับ
อะไรนะ อะไรพูดไม่รู้เรื่องเลย
เห็นไหม
นี่หมายังเดินมาดู
พูด หมาก็งงไงเดินมาดูตรงนี้ นี่ที่นครศรีธรรมราช
เป็นโควิดไหมอะ
ติดโควิดไหมอ่ะเห็นไหมได้ยินไหมติดโควิดไหมอ่ะติดโควิดหรือเปล่า
เออ
หรือยังไงหรือยังไงหรือยังไง
แมสก็ไม่ใส่
นี่กู้ภัยเขามาเอาในก่อนที่เขาจะลุกขึ้นมาเนี่ยนะกู้ภัยมาปุ๊บเนี่ย ดูสภาพการนอนก่อน นอนหันหน้าเข้าไปทางสวนยาง แล้วก็พยายามดูรอบๆมีเลือดหรือเปล่า
อืม
ถูกแทงหรือถูกยิงมาตายตรงนี้ไหม
ก็ดูไม่มี
อ่ะก็ดูไม่มีอะไร แล้วก็พยายามเรียกก่อนนะแต่กู้ภัยบอกว่า พอไปใกล้ๆอ่ะพอไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเฮ้ยกลิ่นเหล้า
ละมุด
กลิ่นละมุดก็มาเฮ้ยกลิ่นแมลงอ่ะกลิ่นแมลงก็เรียกอยู่ประมาณ10 นาที เริ่มที่จะงาขึ้นมาแล้วงงๆเนี่ยมาแบบเนี้ย แล้วพูดไม่รู้เรื่อง
เป็นโควิดไหมอะ
พูดไม่รู้เรื่องติดโควิดไหมอ่ะลิ้นแข็งไปหมดแล้วไม่ใช่นะปรากฏว่าเขาพูด เขาไม่ได้ไม่ใช่คนไทย
อ๋อ
เขาพูดไทยไม่ได้ด้วยนะครับเป็นคนพม่า ทำไมถึงรู้ว่าเป็นคนพม่าเขาพูดได้รู้เรื่องเหรอไม่ใช่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีแล้วก็บอกอ๋อคนนี้จำหน้าได้
ไต้ว่าปลามา มันเออ
เป็นคนพม่าที่มารับกรีดยางอยู่แถวนี้แหละ และทุกวันเนี่ยเมาตลอดเมาแอทุกวันเลยอ่ะทีนี้พอรู้แล้วก็ชี้พิกัดได้แล้วเอาเป็นคนพม่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็ไปตามญาติมาเมากลับบ้านด้วย นี่ชาวบ้านคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนแรกที่เห็นนะ เห็นผู้ชายคนนี้เห็นหนุ่มพม่าเนี่ยเดินเซไปเซมาเดินไม่ตรงอ่ะ ไปได้ไม่กี่ก้าวผ่านหน้าบ้านไปเนี่ยไปล้มฟุบนอนกองอยู่ตรงเนี้ยออกไปดูนะแต่ไม่กล้าเข้าใกล้คือกลัวเป็นโควิดตายไง
ร่วง อืม
ในความเข้าใจชาวบ้านตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นโรคร้ายแรง
อะไรก็พุ่งไปตรงนั้นก่อนล่ะ
ความกลัว
กลัวว่าแพร่เชื้อมาหรือเปล่าหรือยังไงหรือไปทะเลาะกับใครมาโดนแทงมาตายตรงนี้หรือเปล่าสุดท้ายก็คือเมานั่นเองเมาหลับลึกไปหน่อยตัวแข็งนิ่งไปเลย
นี่เกิดจากกลัวมากไงพอเห็นอะไรนิดอะไรหน่อยคือจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเราจะไปโทษเขาคนเดียวไม่ได้ต้องโทษกู้ภัย
ค่ะ
แต่นักข่าวไม่รู้จริงๆแกก็เมาของแกอยู่ทุกวัน
อืม อ๋อเออเออ
คือแกก็อยู่เป็นธรรมชาติของแกแต่ด้วยความกลัวเราทุกวันนี้ไง
อืม
พอเจออะไรนิดอะไร